นี่คือเวอร์ชันภาษาไทยของสคริปต์ BMW X เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก สำหรับวิดีโอรูโทของคุณยินดีต้อนรับสู่ช่อง MKR AUTOS BMW X เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก เป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราสมัยใหม่ผสมผสานความสง่างามของ เอส ยู วี ขนาดเต็มกับความประณีตและความโดดเด่นที่ BMW มีชื่อเสียงรถสู้รุ่นเรือธงนี้ได้รับการพัฒนาอย่างพิถีพิถันเพื่อมอบทั้งความสะดวกสบาย ความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เร้าใจตั้งแต่แรกเห็น X เจ็ด รุ่นใหม่ความโดดเด่นก็ชัดเจนทันที กระจังหน้าใหม่ไฟเลที่คมชัด และเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวทำให้รถดูทรงพลังและสง่างามในเวลาเดียวกัน ทุกเส้นสายสะท้อนถึงความแข็งแรงพร้อมพร้อมความหรูหราทันสมัยมันไม่ใช่แค่สูแต่มันคือผลงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้เมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน ประสบการณ์ยิ่งน่าประทับใจยิ่งขึ้นห้องโดยสารของ BMW X เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก กำหนดนิยามใหม่ของการเดินทางสุดหรู วัสดุพรีเมียมอย่างหนังแท้แผงไม้จริง และรายละเอียดอลูมิเนียมขัดเงาล้อมรอบด้วยความหรูหรา การออกแบบภายในเน้นทั้งความสะดวกสบายและความยืดหยุ่น มีที่นั่งสามแถวกว้างขวางพร้อมพร้อมพื้นที่วางขาและการปรับแต่งที่หลากหลาย ไฟส่องสว่างรอบห้องสร้างบรรยากาศส่วนหลังคากระจกพาโนรามาให้แสงธรรมชาติเข้ามาทำให้รู้สึกโปร่งโล่งและหรูหรา ทุกการเดินทางใน X เจ็ด รู้สึกเหมือนนั่งชั้นหนึ่ง เทคโนโลยีเป็นจุดเด่นของ BMW และ X เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ตรงกลางห้องโดยสารคือหน้าจอโค้งดิจิทัลรุ่นใหม่ที่รวมคลัสเตอร์หน้าปัดและระบบอินโฟเทนเมนต์เข้าด้วยกัน ใช้ระบบ วี ซี ใหม่ล่าสุดที่ใช้งานง่ายเร็วขึ้น และเชื่อมต่อได้มากขึ้นฟังก์ชันอย่างสั่งงานด้วยเสียง การควบคุมด้วยท่าทาง และระบบช่วยขับขั้นสูงทำให้การขับขี่สะดวกสบาย และสนุกสนานผู้โดยสารยังเพลิดเพลินกับความบันเทิงคุณภาพสูงด้วยหน้าจอความละเอียดสูง และระบบเสียงรอบทิศทางพรีเมียมด้านสมรรถนะ BMW X เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ทำให้ผิดหวังมีตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลายตั้งแต่ระบบไฮบริดประหยัดพลังงานไปจนถึงเครื่องยนต์ วี แปด ทรงพลังให้สมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความแรงระบบขับเคลื่อน เอ็กซ์ อี อาร์ ซี แบบขับเคลื่อนทุกล้อของ BMW ช่วยให้ควบคุมรถมั่นใจในทุกสภาพถนนส่วนช่วงล่างปรับตัวอัตโนมัติให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคง แม้จะมีขนาดใหญ่ X เจ็ด ยังคงควบคุมได้คล่องตัวให้ทั้งความสะดวกสบายบนทางด่วน และมั่นใจบนถนนคดเคี้ยวสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบสปอร์ตรุ่น M Performance จะเพิ่มพลังและสมรรถนะยิ่งขึ้นความปลอดภัยก็เป็นเรื่องสำคัญใน X เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ป้องกันรถออกเลนระบบจอดอัตโนมัติ และกล้องรอบคันทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความปลอดภัย BMW ยังพัฒนาเทคโนโลยีความปลอดภัยเชิงทำนาย ช่วยคาดการณ์อันตรายและช่วยผู้ขับเลี่ยงความเสี่ยงทำให้ X เจ็ด ไม่เพียงหรูหราและทรงพลัง แต่ยังเป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุดในคลาสเดียวกัน BMW X เจ็ด ปี สองพ พันยี่สิบหก เป็นมากกว่า เอส ยู วี ขนาดใหญ่หรูมันคือการรวมตัวของการออกแบบเทคโนโลยีและสมรรถนะในความลงตัว ไม่ว่าคุณจะนั่งขับหรือพักผ่อนในเบาะหลังทุกรายละเอียดถูกออกแบบเพื่อมอบประสบการณ์ที่น่าจดจำสำหรับครอบครัวผู้บริหารและผู้ที่รักความหรูหรา เอ็กซ์ เจ็ด ให้ทุกสิ่งที่คุณต้องการในซูรุ่นเรือธง มันไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดแต่คือการเพลิดเพลินกับการเดินทางอย่างดีที่สุดกับ BMW X เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก การเดินทางสุดหรูได้มาถึงแล้วถ้าคุณต้องการผมสามารถสร้างเวอร์ชันสคริปต์ที่กระชับกว่า สามถึงสี่ นาทีสำหรับอ่านในวิดีโอ YouTube เพื่อให้เหมาะกับการพากย์เสียงได้ด้วยคุณอยากให้ผมทำเวอร์ชันนั้นไหม